สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีชื่อว่าว่านนกคุ้ม เป็นไม้มงคลที่ป้องกันอัคคีภัย และก็ภัยอันตรายต่างๆ ป้องกันและก็คุ้มครอง เป็นว่านมงคลชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันแพร่หลายเลยนะคะ เชิญทุกท่านมาชมใกล้ๆเลยนะคะ นี่เป็นว่านมงคลที่นิยมปลูกกันแพร่หลายเลยนะคะ เป็นว่านมงคลที่มีความลักษณะใบที่สวย แล้วก็ป้องกันปกป้องรักษาคุ้มครองภัยในบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ การออกดอกของว่านชนิดนี้ก็มีดอกออกให้เห็นให้ชมเลยด้วยนะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะมีสีม่วงนะคะ ดอกก็ไม่ใหญ่เล็กๆ กลีบดอกจะมีอยู่สี่กลีบนะคะ ดูลักษณะเลยดูแล้วชมแล้วก็มีความสวยเพลิดเพลินเลยนะคะ ลักษณะของว่านนกคุ้มก็จะมีลักษณะรูปใบที่ เป็นใบเหมือนปีกนก นกคุ้ม ถ้าภาษาภาคอีสานภาษาลาวบ้านติ๊กก็จะเรียกว่านกขุม ว่านกขุมหรือว่านกคุ้ม ใบลักษณะของใบจะเป็นเหมือนลายปีกนกคุ้ม นกคุ้มเป็นนกที่เป็นชื่อมงคลคุ้มครองป้องกันภัย ลักษณะของรูปใบมีความสวยงามไม่พอ แต่ยังเป็นมงคลอีกนะคะ เรามาดูลักษณะการปลูกว่านนกคุ้ม ติ๊กก็จะปลูกในลักษณะในรูปของกระถาง ก็จะเป็นการปลูกที่ดูแลง่าย ประดับบ้านได้สวยงาม ว่านนกคุ้ม ที่บ้านติ๊กก็มีการออกดอกให้เห็นให้ชมกันด้วยนะคะ ดอกของว่านนกคุ้มก็สวยดูสีม่วงอ่อน ลักษณะกลีบดอกของเขาก็จะมีอยู่สี่กลีบนะคะ ลักษณะของว่านนกคุ้มก็จะมีการแตกหน่อแตกแตกกอออกในลักษณะของเป็นรูปของเง่าหรือว่าหัวนะคะ การแบ่งปลูกของว่านนกคุ้ม ก็จะปลูกด้วยเหง้าหรือว่าหัวนะคะ เป็นไม้มงคลที่ปลูกกันแพร่หลาย เพื่อปกปักปกป้องรักษาอัคคีภัย ภัยอันตรายที่เข้ามาในบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จากความเชื่อของโบราณตั้งแต่สมัยโบราณมานะคะ เป็นว่านที่ปกป้องมนต์ไสยศาสตร์ที่ไม่ดีที่เข้ามาในบ้าน ว่านชนิดนี้ก็ปลูกในที่ที่มีแสงลำไร ลักษณะของดินที่ใช้ปลูกก็จะเป็นดินที่โล่งและก็โปร่ง ระบายน้ำดีนะคะว่านนกคุ้มก็เป็นไม้ฟอกอากาศ นิยมปลูกไว้ในบ้านในห้องทำงานหรือว่าห้องนั่งเล่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็จะมีใบที่แตกออกมา ใบของเขาที่แตกยอดออกมาอีก ลักษณะหน้าใบ แล้วก็หลังใบก็จะมีลายบ้านนางคุ้มก็มีออกดอกให้ออกให้ชมด้วยนะคะ ลักษณะดอกจะมีความสวยมากเลย เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมกันปลูกแพร่หลาย ไม่พอยังเป็นไม้มงคล ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ